ยุคหิรัญนครเงินยางในยุคนี้ได้กล่าวถึงลั่วจังกราชหรือลั่วจักรราชปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์นี้ซึ่งในหลักฐานบางฉบับเรียกว่าราชวงศ์ลาวเนื่องจากพระนามของกษัตริย์ในราชวงศ์นี้ล้วนขึ้นต้นด้วยคำว่าลาว มีอำนาจอยู่ในเมืองเชียงลาว เชียงเรือน สันนิษฐานว่าอยู่ใกล้บริเวณดอยตุงและแม่น้ำสาย ต่อมาได้ขยายจากเมืองเชียงลาวมาสู่เมืองเงินยางหรือเงินยาง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง สันนิษฐานว่าเมืองเงินยางนี้อยู่ใกล้กับเมืองเชียงแสน หรืออาจเป็นบริเวณเดียวกันก็เป็นได้ เมืองเงินยางมีชื่อเรียกเป็นภาษาบาลีว่า หิรัญนคร อันเป็นที่มาและเรียกชื่อเมืองนี้ว่า หิรัญนครเงินยาง ลั่วจังกราช ลาวจง มีราชบุตร3พระองค์คือลาวครอบลาวช้างและลาวเกาแก้วมาเมืองลั่วจังกราชได้ส่งราชบุตรออกไปสร้างบ้านแปลงเมืองคือให้ลาวครอบราชบุตรองค์โตไปครองเมืองเชียงของ ลาวช้างราชบุตรองค์ที่สองไปครองเมืองยอง ส่วนลาวเกาแก้วมาเมืองราชบุตรองค์เล็กนี้ให้ครองเมืองเชียงลาวสืบเนื่องมา ด้วยเหตุนี้ภายหลังจึงทำให้ราชวงศ์ลาว ลั่วจังกราชเป็นต้นของราชวงศ์เมืองต่างๆเช่นพะเยา เชียงของเชียงคำจนถึงสมัยพญามังรายได้สร้างเมืองเชียงรายแล้ว พบว่าเจ้าเมืองต่างๆได้มีเชื้อสายมาจากวงลั่วจังกราชด้วยกัน จึงมีพระราโชบายรวบรวมให้เป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รายนามกษัตริย์ราชวงศ์ลาว ลั่วจังกราชหรือวงหิรัญนคร รัชกาลที่1ลั่วจังกราชหรือลาวจง รัชกาลที่2ลาวเกาแก้วมาเมือง รัชกาลที่3ลาวเศร้าหรือลาวเสา รัชกาลที่4ลาวตังหรือลาวพัง รัชกาลที่5ลาวกลมหรือลาวหลวง รัชกาลที่6ลาวเหลว รัชกาลที่7ลาวกับ รัชกาลที่8ลาวคิมหรือลาวกิน รัชกาลที่9ลาวเคียง รัชกาลที่10ลาวคิว รัชกาลที่11ลาวเทิงหรือลาวติ้ง รัชกาลที่12ลาวทึงหรือลาวเติง รัชกาลที่13ลาวคอนอรัชกาลที่14ลาวสมรัชกาลที่15ลาวกวกหรือลาวพวก รัชกาลที่16ลาวกิวหรือลาวกวิน รัชกาลที่17ลาวจง รัชกาลที่18จอมผาเรือง รัชกาลที่19ลาวเจิงหรือลาวเจืออง รัชกาลที่20ลาวเงินเรือง รัชกาลที่21ลาวซินหรือลาวชื่น รัชกาลที่22ลาวมิง รัชกาลที่23ลาวเมืองหรือลาวเมือง รัชกาลที่24ลาวเมง ลาวจงมีราชบุตรสองพระองค์องค์พี่ชื่อลาวชินได้ให้ปกครองเมืองชัยนารายส่วนผู้น้องชื่อจอมผาเรืองนั้นให้ครองเมืองเชียงลาวต่อมาจอมผาเรืองลาวจอมเรืองมีราชบุตรชื่อลาวเจืองขุนเจือง ลาวเจืองได้ครองเมืองเชียงลาวอยู่ระยะหนึ่งและได้แผ่ขยายอาณาเขตไปถึงเมืองของพระยาแก้วแล้วได้อยู่ครองหลายเมืองส่วนทางเมืองเงินยางเชียงลาวนั้นได้ให้ลาวเงินเรืองราชบุตรปกครองแทน และในสมัยของลาวเจืองนี้ได้ให้ราชบุตรอีกหลายพระองค์ไปครองยังเมืองต่างๆเช่นเมืองล้านช้างเมืองน่านเป็นต้นอันเป็นการกระจายราชวงศ์ลาวลั่วจังกราชไปยังหัวเมืองต่างๆอีกสมัยหนึ่ง มาจนถึงสมัยลาวเมงลาวเมืองพระบิดาได้สู่ขอนางโอ้มิ่งจอเมืองหรือนางเทพคำขยายธิดาท้าวรุ้งแก่นชายเจ้านครเชียงรุ้งเมืองใหญ่แว่นแคว้น12ปันนามาอภิเษกเป็นชายาเจ้าลาวเมง ครั้นภายหลังอภิเษกแล้วไม่นานเท่าใดนางเทพคำขยายก็ทรงมีครรภ์แล้วประสูติพระราชโอรสเมื่อพ.ศ. 1782 ทรงพระนามว่าเจ้ามังราย อาณาจักรหิรัญนครเงินยางเชียงลาวหรือเชียงเรืองหรือหิรัญนครเงินยางเชียงแสนก็เรียกนั้นเคยมีความรุ่งเรืองมาก่อนมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน ได้มีกษัตริย์ปกครองสืบต่อกันในราชวงศ์ลั่วจังกราชมาหลายพระองค์มาจนถึงสมัยพญามังรายจึงได้มีการสร้างเมืองใหญ่ขึ้นที่เชียงรายและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เริ่มมีความชัดเจนขึ้น นับแต่การสร้างเมืองเชียงรายเป็นต้นมา